ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวก็สามารถทำเงิน Crypto ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญ Crypto ฟรีอยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้นะครับผมเป็นกระเป๋าของ Binance นะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Crypto เลยเนี่ยก็แนะนำให้ไปสมัครก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้นะครับมันไม่สามารถใช้เป็น True Money Wallet หรือว่าธนาคารรับแบบโดยตรงได้ เราจะต้องมีกระเป๋าโดยการเก็บเหรียญ Crypto โดยเฉพาะนะครับก็ไปหาสมัครกันได้เนาะรายละเอียดของกระเป๋าเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับยอดเงินในกระเป๋า Binance นะครับผมมีเหรียญ บี เอ็น บี ยู เอส ดี ที บี ที ซี Shiba Sand ซี อี ซี แล้วก็ เอ็กซ์ อี ซี นะครับผมตามนี้เลยนะครับที่ถืออยู่เนาะเยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ บี เอ็น บี นะครับมีประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกดอลลาร์เนาะแล้วก็ของ ยู เอส ดี ที เนี่ยมีประมาณแปดดอลลาร์นะครับผมตามนี้เลยนะครับในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับเหรียญอื่นๆเนี่ยก็มีไม่เท่าไหร่นะครับผมมีน้อยนะจะเยอะเป็นเหรียญ บี เอ็น บี นะครับทำฟรีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงิน Crypto กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า คอยเพย์ยู ดอท คอม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่สามารถทำเงิน Crypto ได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Crypto เนี่ยต้องทำในส่วนของเว็บไซต์นี้เลยนะครับเพราะว่ามันทำเงินได้จริงนะครับแม้เราไม่ลงทุนก็สามารถถอนได้นะครับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับรวมไปถึงขั้นตอนการถอนเงินหรือว่ากระเป๋าต่างๆผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้นะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสามารถไปกดสมัครกันได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรหลังจากที่เราสมัครแล้วรวมไปถึงการถอนเงินนะครับผมสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับที่เราจะต้องทำนะครับให้เรามากดที่เมนูโปรไฟล์นะครับผมโปรไฟล์เนาะก็คืออันนี้นะครับประวัติโดยย่อเนาะกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่คำว่ากระเป๋าสตางค์นะครับอันตรงกลางนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มนะครับลิงก์กระเป๋าในการรับเหรียญ Crypto กันก่อนนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับสำหรับกระเป๋าในการรับเงินจากเว็บไซต์ CoinPayU เนี่ยมันไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะเราจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินนะครับ Bitcoin อ่ากระเป๋า Payeer เป็นเงินดอลลาร์เนาะ Dogecoin แล้วก็ Bitcoin Faucet นะครับ Ethereum Litecoin Tron ยู เอส ดี ที Bitcoin Cash Dash นะครับ บี เอ็น บี แล้วก็อ่า บี ที ที นะครับ Cardano Solana Shiba นะครับ Matic นะครับผมตามนี้เลยนะครับในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับวิธีการนะครับสำหรับกระเป๋าของ Binance เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นเหรียญ Shiba แล้วก็ บี เอ็น บี นะครับสำหรับคนที่ต้องการ Binance เนาะหรือกระเป๋าอื่นๆก็สามารถใช้ได้ Bitkub SatangPro ใช้ได้หมดนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผม Binance นะครับผมยังไม่ได้ใส่ที่อยู่กระเป๋าใช่ไหมครับก็มันบอกว่าเป็นของ บี อี พี ยี่สิบ นะครับแล้วก็มาที่ Binance นะครับให้เรากดไปที่เหรียญ บี เอ็น บี เนาะมันจะมีคำว่า deposit deposit นี่ก็คือฝากนะครับอ่ะกดเข้าไปที่ deposit นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลือก network นะครับผม network ตรงนี้เป็น บี อี พี ยี่สิบ ก็คืออันนี้นะครับ บี อี พี ยี่สิบ นะครับผมเป็นในส่วนของอ่า Binance Smart Chain นะครับอันนี้ บี อี พี ยี่สิบ เนาะอันนี้ บี อี พี สอง นะครับอันนี้เลยนะครับกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่าลิงก์อยู่อ่าตรงนี้นะครับเป็นลิงก์ที่จะใช้ในการรับเงินของเหรียญ Crypto ของ Binance นะครับแล้วก็คัดลอกหรือว่า Copy ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอามาใส่นะครับผมนี่ใส่ปุ๊บเราก็กด next หรือว่ากดถัดไปด้านล่างเนาะจากนั้นนะครับผมเขาบอกว่าอีเมลโค้ด Bitcoin ที่อยู่นะครับก็ให้เรานะครับเข้าไปที่อีเมลนะครับที่เราใช้สมัครของ CoinPayU นะครับนี่ครับพอเราเข้ามาที่อีเมลนะครับก็จะเจอ coinpayu dot com นะครับให้เราใช้รหัสโค้ดหกหลักตรงนี้ในการยืนยันนะครับผมคัดลอกไปนะครับคัดลอกไปนะนะครับแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดถัดไปแค่นี้นะครับเรียบร้อยนะครับต่อไปกดมาที่หน้าหลักนะครับแผงควบคุมนะครับการถอนเงินนะครับจะอยู่ที่หน้าหลักนะครับตรงนี้จะมีคำว่าถอนเนาะกดเข้าไปสำหรับ Bitcoin อ่า Binance นะครับผมสำหรับ Binance ที่เราเพิ่มกระเป๋าไปเมื่อกี้เนาะเราจะยังไม่สามารถถอนได้นะครับจะต้องรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะครับถึงเราจะกดถอนได้นะครับผมการถอนเงินก็มีเหรียญ Crypto ตามนี้เลยนะครับให้เราเลือกถอนนะครับเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยว่าเราเนี่ยจะถอนสกุลเงินอะไรนะครับต่อไปนะครับผมเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมวิธีการทำเงินจากเว็บไซต์นี้จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับแล้วก็มีการเคลมเหรียญการตอบแบบสอบถามนะครับผมวิธีการทำขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดไปที่เมนูที่สองที่เป็นรูปดวงตาเนาะมาเขียนคำว่า ad โฆษณาหรือว่าดูโฆษณานะครับอันแรกเป็นโฆษณาเซิร์ฟนะครับเป็นการคลิกโฆษณานะครับมีทั้งหมด ยี่สิบแปดเว็บไซต์ในการกดนะครับโฆษณาเนาะดูตรงนี้นะครับวิธีการทำนะครับก็ให้เราเลือกนะครับแล้วก็กดเข้าไปเนาะตรงตัวหนังสือสีฟ้านะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรารอเวลานะครับผมตามที่เขากำหนดเลยพอเวลาหมดแล้วให้เรากากบาทปิดไปนะครับเราจะได้รับเป็นหน่วยซาโตชินะครับ หนึ่งจุดห้า ซาโตชินะครับผมนี่มันจะเป็นตัวหนังสือสีเทานะครับอันนี้คือเรียบร้อยละสำหรับการกดนะครับต่อไปนะครับโฆษณาแบบหน้าต่างนะครับก็วิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปจากนั้นนะครับผมมันจะมีขีดสีฟ้านะครับผมด้านบนนะเห็นไหมขีดสีฟ้าตรงนี้เต็มเมื่อไหร่นะครับคือให้เรากดปิดโฆษณาไปได้เลยนะครับผมหลักการทำง่ายๆนะครับไม่ยากในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับนี่ครับให้เรากากบาทปิดไปได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้รับเป็นหน่วยซาโตชิมาแบบนี้เลยต่อไปนะครับผมเป็นแบบบทความนะครับแบบบทความตรงนี้มีทั้งหมดสี่บทความนะครับวิธีการทำก็ให้เรากดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลื่อนอ่านนะครับผมอ่านบทความไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับมันจะมีเวลาด้านล่างนะครับผมสิบวินาทีนะครับผมนี่ครับให้เราอ่านจนครบเวลานะครับผมถ้าครบเวลาแล้วเราจะมีให้เรากดรับคะแนนนะครับโอเคนะครับผมพอเราอ่านเสร็จแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนคำว่าบวก สองจุดเจ็ด ซาโตชินะครับผมเห็นไหมที่เป็นเหรียญทองนะครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยเรากากบาทปิดไปได้เลยนะนี่ครับพอเราทำแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะครับต่อไปเป็นโฆษณาแบบวิดีโอ แบบวิดีโอตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปดูวิดีโอได้เลยนะอันนี้ผมไม่สามารถเปิดวิดีโอให้กับคุณผู้ชมได้ดูได้นะครับแล้วก็เข้าไปกดแล้วก็ทำได้เลยนะครับไม่ยากนะครับผมต่อไปเป็นหัวข้อข้อเสนอนะครับสำหรับข้อเสนอตรงนี้จะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับก็เพื่อนๆลองเข้าไปทำดูได้เนาะเพื่อที่จะเก็บคะแนนหน่วยซาโตชิเพิ่มนะครับต่อไปเป็นหัวข้อ Faucet นะครับ Faucet เนี่ยจะเป็นการเคลมเหรียญ Crypto นะครับเราก็กดเคลมได้ในแต่ละเหรียญเลยวิธีการกดเคลมนะครับเราก็กดทำเคลมด้านล่างนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากด claim now ตรงนี้นะครับสำหรับการเคลมตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของการทำแบบสอบถามออนไลน์ด้วยนะฮะเพื่อที่จะรับหน่วยซาโตชิเพิ่มนะครับนี่เห็นไหมมีอ่าซาโตชิเพิ่มเติมนะครับเยอะมากนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปทำ survey นะครับตอบแบบสอบถามดูนะครับเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเก็บเหรียญนะครับมันได้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับการทำแบบสอบถามนะครับการเคลมนะครับกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรารอเก้าวินาทีพอเวลาหมดแล้วนะครับให้เรากดด้านล่างนะครับโอเคนะครับก็ได้รับเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับยอดเงินที่เราเคลมไปมันจะอยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วเราก็จะถอนเงินแบบไหนนะครับสำหรับการเคลมตรงนี้เนาะการเคลมที่เราเคลมไปเนี่ยยอดมันจะอยู่ตรงคำว่า balance ตรงนี้นะครับเวลาที่เราจะถอนนะครับเราจะต้องทำการ swap ก่อนนะครับผม swap ตรงนี้นะ swap เป็นในส่วนของ บี เอ็น บี นะครับเปลี่ยน Cardano นะครับให้เป็น Bitcoin นะครับขั้นต่ำก็ตามนี้เลยนะเขามีขั้นต่ำบอกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนาะในการ swap นะครับพอเรา swap เป็น Bitcoin เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นยอดตรงนี้นะคำว่า Bitcoin Balance เนาะให้เรากด transfer ตรงนี้เพื่อจะทำการถอนให้มาอยู่ยอด dashboard ตรงนี้เนาะขั้นต่ำในการโอนย้ายนะครับผมก็คือตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับตรงนี้ผมมีหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะเดี๋ยวลอง swap ดูไอ้ลองโอนย้ายดูเนาะกดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้า dashboard ก่อนนะครับตรงนี้ผมมี สองหมื่น นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้าอ่าห้าสิบเก้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ swap มานะครับนี่ครับผมจะถอนจากยอด Bitcoin ตรงนี้ไปนะครับผมโอเคนะครับกด transfer ไปโอเคโอนไปเรียบร้อยนะครับเรากลับไปดูที่หน้าแรกนะครับผมนี่เห็นไหมยอดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการถอนเงินนะครับตรงหน้านี้นะครับผมต่อไปนะครับก็เป็นช่องทางการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับให้เรามากดที่โปรแกรมพันธมิตรตรงนี้นะแล้วก็กดอันที่สองนะครับจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับที่เราจะใช้ในการเชิญเพื่อนนะครับผมเราก็เอาไปเชิญเพื่อนตามช่องทางต่างๆไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับผมมีประวัติการถอนเงินให้ดูเนาะสำหรับเว็บไซต์ CoinPayU นะครับตรงนี้ก็เป็นการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไป Litecoin ล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนสี่นะครับที่ถอนไปเนาะก็ได้รับมาเรียบร้อยนะครับสำหรับการถอนเงินของ Bitcoin เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับนี่ครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะประมาณหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยซาโตชินะครับไม่ไม่ใช่ร้อยบาทนะทุกคน เหรียญอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ Cardano เนี่ยมีค่าธรรมเนียม Dogecoin เนี่ยมีค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็ เหรียญบิตคอยน์ตามนี้นะครับเหรียญปอนด์นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมเนาะมีเท่าไหร่เราก็สามารถถอนได้เลยนะครับกลับมาดูที่การถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่ในแต่ละเหรียญเนาะเขามีบอกนะครับสำหรับแต่ละเหรียญเนี่ยเขาจะเขียนบอกว่าขั้นต่ำเท่านี้เท่านี้นะครับผมเห็นไหมราคาของเหรียญ Crypto นั้นจะราคาเท่าไหร่เขาก็มีบอกนะครับนี่เราเราดูตรงนี้ได้นะครับผมนี่ครับอ่าครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปเป็นอ่า Litecoin นะครับผมสำหรับ Litecoin เนี่ยถ้าผมจะถอนตอนนี้ใช่ไหมครับถอนตอนนี้ก็ สองหมื่นเก้าพัน คะแนนสองร้อยกว่านะครับผมก็จะได้ Litecoin ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมนี่ที่ผมจะได้รับก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับผมประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับคำนวณจากเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็ได้นะผมได้ประมาณสิบเอ็ดดอลลาร์นะครับสิบเอ็ดดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยบาทเลยนะทุกคนเพราะว่าราคาของเหรียญดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปที่สามสิบสี่บาทนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเนาะนี่ฮะ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมที่ผมจะได้รับนะครับอืมประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าสี่ นะครับผมนี่ถ้าผมถอนตอนนี้ก็จะประมาณสามร้อยเก้าสิบสามบาทเกือบสี่ร้อยบาทเห็นไหมทุกคนเกือบสี่ร้อยบาทถ้าผมถอนตอนนี้เนาะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ถอนแล้วกันนะครับผมอยากจะเก็บสะสมอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ CoinPayU เนาะใครที่สนใจก็ลองสมัครใช้งานดูได้นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าใครชอบการหาเงินฟรีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ